นี้ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองก็มาที่ร้านกาแฟนะครับ ก็ท่านใดที่มาทำบุญนะครับ ก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับ มาดื่มกาแฟฟังพระธรรมเทศนาได้นะครับ ร้านกาแฟบุญนิยมนะครับ ก็ คนที่มาทำบุญหรือผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มาดื่มกาแฟนะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญได้นะครับ เป็นคาเฟ่วัดป่าที่ ดังใน โซเชียลนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตนะครับ เวลาถอดรองเท้านะครับ ทุกคนต้องถือถอดด้านล่างแล้วก็ถือขึ้นมาเก็บในกล่องนะครับ จะมีกล่องใส่เป็นพันเลยครับ อยู่ใต้บริเวณร้านศาลา ร้านกาแฟบุญนิยม หรือหลังป้ายการเดินทางสู่ความสุขนะครับ นี่จุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่ขายของที่ระลึกนะครับ ซึ่งจุดประสงค์หลักของท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านนะครับ เพื่อเผยแผ่ธรรมะผ่านเสื้อผ่านกระเป๋าที่แวะมาช่วงเช้านะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อนะครับ ก็จะมี ธรรมะของท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองอยู่ที่สกรีนตรงเสื้อตรงแก้วตรงกระเป๋าต่างๆนะครับ ทุกวันนะครับ วัดป่าวชิรบรรพตจังหวัดชลบุรีมีการ ทำบุญทุกวันมีการปฏิบัติธรรมทุกวันนะครับ ท่านใดที่จะมาปฏิบัติธรรมดูรายละเอียดที่หน้าช่องที่ปักหมุดได้เลยนะครับ เบื้องต้นอย่าลืมนะครับนำที่ตรวจ ATK บัตรประชาชนมาด้วยนะครับ หรือใบขับขี่หนังสือเดินทางอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ รอบเช้ามาก่อน 11 นาฬิกานะครับ รอบบ่ายมาก่อน 15 นาฬิกา2รอบนะครับ รอบเช้ามาก่อน 11 นาฬิการอบบ่ายมาก่อน 15 นาฬิกา2รอบนะครับ สิ่งของที่ท่านต้องเตรียมมาก็คือชุดนอนของท่าน แล้วก็หยุกยาที่ท่านต้องใช้นะครับ นอกนั้นทางวัดป่าวชิรบรรพตนะครับ มีให้ครบนะครับ ไม่ว่าเป็นเสื้อผ้าถุง สบายกางเกงต่างๆ เครื่องนอนต่างๆ มีหมดเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับ เข้าไปดูที่ปักหมุดหน้าช่องได้เลยนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็ มาได้ทุกวันนะครับ ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่หน้าเพจของวัดป่าวชิรบรรพตได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่จะมาดื่มกาแฟที่นี่ก็เรียนเชิญได้นะครับ ดื่มกาแฟ ร้านบุญนิยมนะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อ เสื้อผ้าของชำร่วยต่างๆ ทางวัดป่าวชิรบรรพตนะครับ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองจุดประสงค์หลักนะครับ ก็คือเผยแผ่ธรรมะผ่านเสื้อผ่านกระเป๋านะครับ